สวัสดีค่ะ โอเคคุณสุนะคะ วันนี้คุณสุ เสร็จตัว ใบผักแว่นค่ะ สี เอส ที ศูนย์ สี่ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบจออกออกออกเหลืองๆนะคะ แต่อมเหลืองนิดๆนะคะ จะเป็นสี กึ่งธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ คุณสุทำคอเพิ่งเสร็จนะคะเมื่อกี้แก้คอคอมันหลังๆก็เลยทำคอใหม่ คอคุณสุก็จะทำให้มัน balance กับ ดอกกับชายเขานะคะ อันนี้ก็คือแขน แขนก็จะเป็นแขนสิบเจ็ดนะคะ บานนิดๆนะคะอย่างนี้ก็สุวิ่งโซ่ห้ารอบแล้วก็ทำดอกนะคะ ทำดอกตรงนี้นะคะ เพื่อถ่วงน้ำหนักเขา นะคะ แล้วก็ชายก็เหมือนกันนะคะ โซ่ห้าแล้วก็ทำดอกนะคะ ก็ เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะคะ ก็ คอก็ให้ balance กันนะคะ แล้วก็องค์รวมทั้งหมดก็ balance นะคะ คุณสุก็เพิ่งเสร็จแล้วก็ เพิ่งใส่หุ่น <laughs> นะคะ อกอกตัวนี้อกสี่ อกสี่สองค่ะ อกสี่สอง นะคะ อกสี่สอง ยาวก็ยี่สิบสองนะคะ ยาวยี่สิบสอง แขนสิบเจ็ดนะคะกำลังสวย ถ้าประมาณนี้จะกำลังสวยนะคะ คือพอดีมาตรฐานนะคะ โอเค ถ้าไงก็ ก็อาจมาชมให้ชมกันนะคะ ให้ชมกัน เดี๋ยวถ้าไงก็ คุณสุจะถ่ายลง ลง เพจให้ให้ชมนะคะ ให้ชมว่านางสวยไหมนะคะ เพราะว่านางเพิ่งเสร็จเนาะเดี๋ยวขยับมา นางเพิ่งเสร็จก็เลย เพิ่ง เพิ่งเสร็จหมาดๆแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวหัน เดี๋ยวหันด้าน ด้านหลังให้ชมนะคะ ในด้านหลังของนางนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังเขาก็จะ แนบแนบแนบ แนบบ่านะคะ แนบบ่าเนาะ แนบบ่า แต่หุ่นสูเอียงๆหรือบ้านเอียงสุก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าไงก็รอชมใน ใน ในเพจคุณสุนะคะ ฝากติดตามเพจคุณสุนะคะ ใครเป็นเจ้าของก็รู้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ